ก็สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง เดือนกันยายน สองพันหกสิบสี่ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่บ้านพักผ่อน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับว่า จะพาเพื่อนๆพี่ๆไปดู สวนหลังบ้านที่ผมได้เพาะปลูกไว้เวลายามว่าง ว่าวันนี้จะเก็บอะไรได้มั่ง ไปครับเราไปดูกันเลย อันดับแรกดูฝรั่งก่อน ฝรั่งใกล้เก็บได้หรือยัง นี่ครับสีขาวนวลเลย แต่เรายังไม่เก็บครับ เอาไว้ก่อน ลูกนี้เสียละ พอดีผมปลูกข้าวโพดไว้ครับว่าจะไปเก็บข้าวโพดหน่อยว่า กินได้หรือยัง นี่ก็เป็นถั่ว ดูครับ ถั่วฝักยาว ทุเรียน ทุเรียนไม่ค่อย work เลย ดูนี่ครับ ล่อเล่ล่อเล่ นี่ ฝรั่งก็สวยนะ แต่บอนสวยมากครับบอน อ่าเผือกเผือกโทษทีครับเผือก เราไปดูข้าวโพดกันว่าข้าวโพดกินได้หรือยัง โอ้ ปลาหรืออะไรนะเบลอเลย กี่ปลาขึ้นปุ๊บเลย เหมือนปลาขึ้นเลยครับ บึ้ม โอ้กาแฟครับกาแฟ ดูกาแฟออกลูกเพียบเลย นี่ครับเห็นไหม กาแฟ ลูก นี่มะละกอ โอ้ฝรั่งดูครับเยอะเยอะเหมือนกันเนี่ย นี่ห้อยแล้วลูกนี้ ยังไม่ได้ครับสียังไม่ได้ ดูสิครับกำลังออกเลย เหมือนว่าใกล้จำหน่ายแล้วนะครับฝรั่ง สักอาทิตย์หนึ่งน่าจะโอเคแล้ว ลูกนี้ดกเลยเตี้ยเลย ดูสิครับโอ้โห ดกดีจัง ดูข้าวโพดเป็นไงบ้าง ข้าวโพดข้าวโพด นี่ครับข้าวโพด ข้าวโพดข้าวโพด เก็บข้าวโพดก่อนนะครับ ข้าวโพดแปลงนี้ยังไม่ได้เลยครับ ข้าวโพดแปลงนี้ยังไม่ได้เลยไปดูแปลงสองดีกว่า แปลงนี้ยังไม่ได้ ดูแปลงสอง นี่ แปลงสอง แปลงสองก็ยังไม่ได้ครับยังอ่อนอยู่ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลย โอเคครับสรุปวันนี้ข้าวโพดยังอ่อนอยู่นะครับ ยังอ่อนอยู่ ยังไม่เต็ม ยังอ่อนอยู่ สรุปยังอ่อนอยู่ อดกินครับสรุป นี่ก็ มะพร้าว มะพร้าวน่าจะติดลูกแล้ว มะพร้าวยังไม่ติดลูกเลย น่าจะร่วงหมดครับออกปีแรกเลยร่วงหมดละ โอเค ไปครับ สรุปวันนี้ข้าวโพดยังเก็บไม่ได้ ยังเก็บไม่ได้ข้าวโพด